สวัสดีครับสำหรับท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอในขณะนี้ ท่านจะได้รับทราบถึงเส้นทางในการเดินทางไปยังส่วนแสดงต่างๆ หลังจากที่ท่านรับชมการแสดงความสามารถของสัตว์ป่าในชุดวิถีชีวิตสัตว์ป่า Survival of Wildlife เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจากจุดนี้ หากท่านต้องการท่องเที่ยวภายในสวนสัตว์สงขลาในจุดต่อไป นั่นคือการแสดงความสามารถของแมวน้ำและพาเหรดเพนกวิน ไปต่อตามเส้นทางนี้ได้เลยครับ ปกติระหว่างการเดินทาง ท่านจะได้รับชมสัตว์ป่าไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นกวางขนาดเล็ก นิลกาย และสามารถเข้าไปสัมผัสกับฝูงกวางป่าอย่างใกล้ชิด ในสวนกวางเปิดได้อีกด้วย แต่ในช่วงนี้ครับ สวนสัตว์สงขลามีการพัฒนาปรับปรุงส่วนแสดงและภูมิทัศน์ทำให้ทุกท่านไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรและมีความจำเป็นต้องปิดกั้นเส้นทางที่จะมุ่งตรงไปยังส่วนแสดงที่ผมกล่าวถึงในตอนต้นครับ เราจำเป็นต้องให้ท่านเดินทางมุ่งตรงไปตามถนน ขึ้นเนิน เลี้ยวโค้งซ้าย ท่านจะพบทางแยก หากท่านเลี้ยวซ้าย ท่านจะเดินทางไปพบกับน้องโนริและครอบครัวแมวน้ำในการแสดงความสามารถของแมวน้ำในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรอบเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน หากท่านเลี้ยวขวา ท่านจะเดินทางไปพบกับเจ้าอ้วน เสือโคร่งอินโดจีน ในการแสดงการให้อาหารเสือในรอบเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและรอบเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์นะครับ ดูเวลาที่ท่านเข้าใช้บริการสวนสัตว์สงขลาด้วยนะครับ ในกรณีที่ท่านเลี้ยวซ้าย ให้ท่านขับรถตรงไปตามเส้นทาง ด้านซ้ายมือของท่านจะเป็นส่วนแสดงวัวแดง วัวสายพันธุ์ดั้งเดิมของวัวบ้านที่มีความเกี่ยวพันกับมนุษย์ เยื้องมาขวามือ ท่านจะพบกับป้ามาลี ช้างเพศเมียสายพันธุ์เอเชียที่มีอายุมากที่สุดในสวนสัตว์สงขลา และป้ามาลีก็มีอายุถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยครับ ตรงมาตามเส้นทาง ท่านจะพบป้ายให้เลี้ยวซ้าย เพื่อไปยังสวนแสดงแมวน้ำ และเมื่อถึงหน้าสวนแสดงแมวน้ำ ท่านสามารถเข้าจอดรถในพื้นที่ที่สวนสัตว์สงขลาจัดเตรียมไว้ และท่านสามารถเดินชมสัตว์ และสนุกสนานไปกับพฤติกรรมของสัตว์ป่านานาชนิด ได้แก่ งูสายพันธุ์ต่างๆ ทั้งมีพิษและไม่มีพิษ จระเข้ เต่าขนาดต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศด้วย ตลอดจนสัตว์ขี้ร้อนอย่างฮิปโปโปเตมัส สัตว์นักเคี้ยวและขี้เซาอย่างคาบิบาร่าด้วยครับ แล้วพบกับผมได้อีกใน station ต่อไป เพียงท่านสแกน คิว อาร์ Code ต่อไปได้เลยนะครับ